ตอนเห็นภาคตอนนะรู้แค่ว่าเอ่อจะไปช่วยนางาโตะใช่ไหมแต่คือถ้าหลังจากนั้นอะทำอะไรต่อคือผมไม่รู้ละเพราะว่าตอนดูจบผมก็ไม่ได้คิดจะไปตามในเรื่องต่อด้วยยังไม่รู้สึกว่ามันน่าสนใจถึงขั้นให้อ่านขนาดนั้นสำหรับผมอะนะในส่วนของเนื้อเรื่องอะผมพูดงี้มันก็อาจจะดูไม่ดีต่อต่อแฟนคลับของเรื่องเรื่องนี้ก็ได้นะแต่ว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่าในเรื่องเรื่องนี้มันอาจจะยังไม่ได้น่าสนใจอะไรขนาดนั้นแต่แน่นอนนะว่ามันเป็นแนวเกี่ยวกับการชกตีของวัยรุ่นถูกไหมการต่อยตีอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรมากมายล่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นอยู่แล้วแต่กับแนวนี้ไอสิ่งที่มันจะมาเสริมรสชาติในเนื้อเรื่องได้ก็คงเป็น side story อะไรใช่ปะล่ะซึ่งถ้าถามว่า story ส่วนตัวของแต่ละคนอะไรเงี้ยในตั้งแต่ซีซั่นแรกอะนะพูดตรงๆว่ามันเข้าใจเออตอนตอนนั่งดูอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเข้าใจเข้าใจบริบทนะเข้าใจสิ่งที่ตัวละครคิดเข้าใจเหตุผลที่ตัวละครคิดอย่างนั้นเข้าใจกับรู้สึกว่ามันดีมันก็อีกเรื่องหนึ่งอะมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้สึกสนใจที่จะไปอ่านสักเท่าไหร่ครั้งนี้ผมยอมรับแบบเต็มปากเลยว่า Wind Breaker ผมดูเพราะเรื่องงานภาพผมไม่ได้ดูเพราะเรื่องเนื้อเรื่องถึงแม้ว่าถ้าถามว่า side story ของใครที่ผมรู้สึกสนใจก็นี่แหละมีก็ซากุระแล้วก็ส่วนงานภาพเนี่ยเปิดมาตอนแรกอะผมคิดว่าอาจจะยังพูดอะไรมากไม่ได้มันไม่ได้แย่ผมรู้สึกมันก็ยังเหมือนตอนซีซั่นแรกอะแค่ตอนแรกนะแค่ตอนแรกอะมันยังเหมือนซีซั่นแรกอยู่เพราะว่าถ้าสังเกตก็คือตัวต่อตัวอะไรเงี้ยมันมันเป็นการเปิดตัวละครเพื่อให้รู้ชื่อของตัวตัวนั้นก่อนไงมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้ขยับอะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นการคุยกันก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องงานภาพอาจจะยังพูดอะไรมากไม่ได้แต่คิดว่าไงก็น่าจะดีแหละเพราะ cover work ก็ยังทำอยู่ไงทีมงานที่ทำซีซั่นนี้ก็น่าจะของซีซั่นแรกแหละมั้งผมไม่ได้ไปดูข้อมูลด้วยแล้วก็ผมว่าเรื่องนี้คนดูน่าจะมีไม่กี่ไม่กี่แบบสำหรับบางคนดูอาจจะไม่สนใจในเรื่องสนแค่ฉากต่อสู้ฉากเคลื่อนไหวที่มันดีเฉยๆก็ได้หรือบางคนอาจจะต่อให้งานภาพมันดีแต่ในเรื่องมันไม่ค่อยนี้เท่าไหร่เขาก็เลิกดูก็มีหรือมาเพื่อจิ้นเลยก็ได้ก็มีก็ได้เหมือนกันแบบนั้นอ่ะจะเต็มฟีดกูช่วงหนึ่งอ่ะแต่ไม่ได้ว่าอะไรนะ <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ถ้าผมอะดูเพราะนั่นแหละมาเรื่องงานภาพอะไรอย่างงี้แต่ถึงแม้ผมจะบอกว่าผมมาด้วยเรื่องของงานภาพแต่แบบต้องยอมรับว่าต่อให้งานภาพดีอะแต่บางทีถ้าขาดในเรื่องไปเติมสีสันมันก็ไม่อร่อยเว้ยแต่ว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะอย่างที่พูดไปตอนต้นแหละว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องแบบการต่อยตี setting หลักมันก็บอกไว้ในต้นเรื่องแล้วว่าเมืองเมืองนี้นักเรียนโรงเรียนโบฟูลินเนี่ยมีหน้าที่ในการปกป้องเมืองมันก็แค่นั้นมันก็แค่นั้นเลยเว้ยแต่จริงๆมันก็มีเหตุผลอีกเหตุผลนึงนะที่ทำให้ผมดูเรื่องเนี้ย ฉันรักเธอตั้งแต่แรกเจอ <laughs> ตอนแรกก็แอบคิดอยู่นิดนึงเฮ้ยเอาไงดีวะเปิดร้านเองแล้วเงี้ยก็เลยคิดว่าอย่างต่ำน่าจะยี่สิบหรือเปล่าวะเอ๊ะจะจิ้นดีเปล่าวะ จนนั่นแหละลูกพี่เราบอกเอ่อว่าเป็นน้องสาวใช่ไหมแล้วก็แล้วก็ได้รู้อายุโคโตฮะเนาะก็เลย เหลือเหล่านี้จะไม่มีวันสูญสลายเพราะต่อให้อาจารย์ไม่เล่นกูก็จะไปต่อกูเอง เปิดตอนแรกมาถือว่ารวบรัดดีดูแล้วแบบนี้ผมว่าตอนหน้าอาจจะจบเลยนะเพราะถึงไอ้หัวหน้าดูแล้วก็น่าจะเก่งแหละแต่ว่าคาจิมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหมล่ะถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เห็นตอนคาจิต่อสู้จริงๆจังก็เถอะแต่ดูทรงแล้วเนี่ยสไตล์แบบไอซันเลย กูหลงตัวละครเพราะเสียงพากย์เดียวกัน <laughs> คือนั่นแหละเห็นเห็นคาจิในตอนที่ตามจับแมวใช่ปะล่ะพอเห็นความพิ้วของคาจิแล้วก็คิดว่าดูแล้วน่าจะสไตล์คล้ายๆกับไอซัน <laughs> เอาอย่าง เฮ้ยอะไรเนี่ยดูแล้วสไตล์น่าจะคล้ายกับซากุระเออ ยิ่งดึกยิ่งรั่วเฮ้ยเออนั่นแหละน่าจะสไตล์คล้ายกันแต่ว่าคาจิเนี่ยอาจจะแบบว่าซันแบบอัปเกรดขึ้นมาแล้วเพราะว่าซันเนี่ยมันก็พิ้วแหละซันมันได้ความแบบความเร็วอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะแต่ว่าหมัดมันไม่ได้หนักเวอร์ขนาดนั้นอะแต่ถ้าเราโดนมันต่อยเนี่ยก็น่าจะร่วง <laughs> หมายถึงถ้าไปวัดกับตัวเก่งๆในเรื่องด้วยกันอะไรเงี้ยหมัดหมัดซากุระอาจจะถือว่าไม่ได้หนักขนาดนั้นไงจะบ้าตายสลับชื่อไปสลับชื่อกันมาเลยนั่นแหละก็เพลงผมว่าทำมาได้เพราะเลยแต่ผมยังติดใจของซีซั่นแรกอยู่อะทุกวันนี้ผมยังเปิดฟังอยู่เลยตั้งแต่ตอนเปิดดูครั้งแรกอะทุกวันนี้ผมยังฟังอยู่เลย อี ดี ก็เหมือนกันแม่งเพราะมากแต่นั่นแหละมันเป็นเรื่องของความชอบฮะเราแปลว่าอะไรมันแย่ไม่ได้หรอกสมมติเราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็อาจจะมีคนที่ไม่ชอบอย่างนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราไปบอกว่ามันแย่ผมว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่แย่เรื่องความชอบกับแย่เรื่องเนื้อหาผลงานนะอันนั้นคนละส่วนกันแล้วนะนั่นแหละไปละไปละก่อนที่จะเพ้อเจ้อไปมากกว่านี้ กูดึงเวลาไว้ทำไมเนี่ยกูดึงเวลาไว้ทำไมนั่นแหละเอาไปละไปละ อินเว้ยไม่ใช่โบฟูลินเว้ย
We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go.